สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดใจพ่อพุด พ่อพุดเปิดใจ อาการลูกชายแย่มาก จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ นิ่ม สาววัย 17 ปี แม่ของน้องต่อ ออกมาสารภาพ ล่าสุด นายสุบิน อายุ 67 ปี พ่อของพุด สามีของนางสาวนิ่ม เปิดใจว่าไม่เชื่อลูกสะใภ้จะทำ เพราะนางสาวนิ่มโกหกเป็นประจำ พร้อมกับมีความหวัง น้องต่อยังมีชีวิตอยู่ นายสุบินกล่าวว่า เมื่อมีข่าวว่านางสาวนิ่มสารภาพ เชื่อว่าไม่เป็นความจริง เพราะนางสาวนิ่มชอบโกหก เวลาคนชี้นำว่าเป็นทางน้ำ นางสาวนิ่มก็จะบอกแบบนั้น แต่ถ้าหากคนชี้นำว่าทางบก นางสาวนิ่มก็จะบอกว่าทางบก จึงไม่เชื่อคำพูดของลูกสะใภ้เลย หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ครอบครัวก็แย่มาก ยังไม่ได้ไปเยี่ยมลูกชายในเรือนจำเลย ต้องรอให้ผ่าน1 เดือนก่อน แล้วค่อยเข้าเยี่ยม โดยตั้งใจจะนำเงินไปมอบให้ลูกชาย เพราะอยู่ในนั้นทุกวันนี้อาการแย่ลงมาก เครียดหนัก จะไปวันไหนก็ยังไม่รู้ ตอนนี้เป็นห่วงหลานมาก และมีความหวังว่าตอนนี้หลานชายจะยังมีชีวิต ถ้าหากมีคนเอาเขาไปเลี้ยง ก็หวังว่าจะไปมีชีวิตที่ดี นายสุบินกล่าว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวไทย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ